วันนี้วันที่สิบแปดครับ สิบแปด สิบแปดมกราปีหกแปดนะครับโดยครูบาส ครูบาสร่างกายดีครับฟิตจัดให้ครูมาดล่อเป้าให้ นะครับ ให้ครูบาสล่อเป้าให้ ดูใครจะหมดก่อนกันครับ ระหว่างคนล่อเป้ากับคนต่อยเป้าใครจะหมดก่อนกัน แต่ตอนนี้ยังยังปกติครับยังดียังดูดี ยังร่างกายดีทั้งคนล่อและคนต่อยนะครับอืม ครับ หนึ่งนาทีผ่านไป อืมดูจะได้กี่นาทีดูจะได้กี่นาที คนเป้าคนล่อเป้ากับคนต่อยครูมาดคนล่อเป้า ครูบาสคนต่อย เบิ้งผู้ใดสิเบิดแห้งก่อนกันอืมเออ
เรายังผิวอยู่
อืม อ่าใครหมดก่อนกันอ๋อกันละ
คนรับใครหอมมากกว่ากัน
อ๋อกัน
คนรับคนต่อย
ได้นาทีกว่านาทีกว่านาทีกว่า ระวังเด้อระวังเด้อ ระวังเป็นลมเป็นแรงเด้อ เดี๋ยวจะได้สตาร์ทรถครับ เดี๋ยวได้สตาร์ทรถตู้นะ อ่า อ๋อสองนาทีผ่านแล้วอืมนะครับ สมัครเล่นเหรียญทองโอลิมปิก เหรียญแรกของประเทศไทยครูบาสสมรักคำสิงห์ ครูมาด ครูมาดเป็นเทรนเนอร์เทรนเนอร์ตอนนี้เป็นเทรนเนอร์นะเป็นเทรนเนอร์วันนี้ หมด หมด หมด
ไม่รู้
หมด
ไม่รู้ว่าคนต่อยคนรับใครเหนื่อยกว่ากัน
หมดสองนาทีกว่าสองนาทีกว่าหมด
ธรรมดา
หมดทั้งคู่หมดทั้งคู่หมดทั้งคู่ หมดทั้งคู่หมดทั้งคู่ หมดทั้งคู่ครับหมดทั้งคู่หมดทั้งคู่
แกบอกกำลังกาย
หมดทั้งคู่หมดทั้งคู่หมดทั้งคู่ครับ